ผ่านหนาวผ่านร้อนมา มากนะ ฉะนั้น วันนี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูบูรพาธรรมบัณฑิตท่านก็ได้ ได้เรียกมา บอกว่า ท่านวันนี้เราทั้งหลายจะได้ไปช่วยกัน เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าจะได้มาเปิด มาได้มาชักชวนครูบาอาจารย์ที่เข้าประพฤติวุฒานวิธี ได้ มา เปิดเผยธรรมะ นะร่วมกัน ฉะนั้นวันนี้นะ จุดประสงค์มุ่งหมายในหน้าที่นี้ก็คือให้สองรูปนี้มาเปิดประเด็นเท่านั้นเอง ส่วนความรู้นะความเข้าใจ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะให้ทำ วินัยของพระพุทธเจ้านี่ ได้ออกมา เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่ได้รับฟังก็ อย่าคิดว่าตัวเอง อย่าเป็นผู้ที่ไม่รู้ หรือว่าอย่าได้คิดว่า เรารู้หมดแล้วไม่จำเป็นต้องถาม นะ ฉะนั้นในท่านใดที่มีความคิดมีปัญหาดีๆนะก็ควรที่จะออกมานำเปิดเผย เพราะว่าธรรมะเนี่ยธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อเปิดเผยแล้วจะรู้จะดูงามนะ ส่วนอย่างอื่นนะ ความไม่ดีอะไรต่างๆอย่างเช่นว่าหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยปกปิดแล้วก็งาม ส่วนธรรมวินัยนี้เปิดเผยแล้วก็จะดูดีดูงาม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะทำให้สถานที่เหล่านี้ เกิด เป็นอุดมมงคลเป็นสถานที่ที่ บัณฑิตทั้งหลาย สรรเสริญเทวดาก็ชื่นชม ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ยื่นปัญหามา ก็ดูปัญหาแรกครับพระเดชพระคุณท่านครับข้อแรกเลยนะที่ส่งมาแล้ว ก็เป็นปัญหาที่ดีก็จะ ได้สนทนากันไปก่อนนะครับเกี่ยวกับปัญหาข้อแรกนี้นะเพื่อที่จะรอปัญหาต่อไป
ครับ ครับผมครับ
ส่วนปัญหาที่ท่านถามมาแล้วถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ไม่เคลียร์อย่างไรมีข้อมูลอะไรก็สามารถที่จะ มาเสริมได้นะครับนะไม่ปิดกั้นเฉพาะสองรูปนี้ บางทีบางครั้งอาจจะ ไม่ชัดเจนนะก็นะท่านใดที่มีข้อมูลได้ ข้อมูลอะไรดีๆได้ เห็นข้อมูลมาก็สามารถที่จะมาช่วยกันได้ครับ พระเดชพระคุณครับปัญหาแรกท่านถามว่า สัมมาวาจาในมรรคแปดเนี่ยมีอะไรบ้างครับ สัมมาวาจาในมรรคแปดมีอะไรบ้างครับ แล้วการพูดเล่นหยอกล้อกันกับเพื่อนโดยไม่มีเจตนา นะเพื่อที่จะคลายเครียดผิดหรือไม่ครับ สัมมาวาจาในมรรคแปดครับอาจารย์ฮะ อันถามครับผมอาจารย์
โอ้ คำถามแรกก็จะพากันไปนิพพานด้วยนะครับ สัมมาวาจาในมรรคแปด ดีนะครับ พูดถึงมรรค เราเคยได้ยินมรรคแปด เราเคยได้ยินมรรคเก้าไหม มรรคเก้าเคยได้ยินไหม มรรคเก้าก็มีนะครับ นะมีมรรคแปดและมีมรรคเก้าด้วยสัมมาวาจาในมรรคแปดนี่เนี่ย มีอะไรบ้างก็มีสัมมาวาจานะครับ ก็มีสัมมาวาจานั่นแหละ แต่สัมมาวาจาในที่นั้นเนี่ยนะ มันมีกถาสัมมาวาจา และวิรติสัมมาวาจา นะกถาสัมมาวาจานี่นะเป็นการกล่าว กล่าวธรรมกล่าววินัย นะกล่าวสิ่งที่เป็นประโยชน์ท่านเรียกว่ากถาสัมมาวาจา แต่ในมรรค ตรงนั้นเนี่ยต้องใช้วิรติสัมมาวาจา คือเว้นจากการพูดครับ เว้นจากการพูด นะเพราะฉะนั้นใครก็ตามครับถ้าหากเป็นผู้ปฏิบัติถ้าท่านชอบพูดชอบคุยแล้วเนี่ยอย่าหวังว่าการปฏิบัติของท่านจะเจริญก้าวหน้าเป็นไม่มีครับ เป็นไปไม่ได้เลย นะแล้วตรงกันข้ามครับ การพูดนั้นนะทำให้เสียมาก นะทำให้เสียจะทำให้ฟุ้ง เพราะอะไรครับเพราะเวลาพูดเนี่ยมันจะต้องนึกถึงบัญญัติ นึกถึงคำพูด นะต้องต้องอาศัยความจำ อาศัยความจำ แต่ วิรติสัมมาวาจาตรงนั้นเนี่ยนะโดยเฉพาะการปฏิบัติที่จะเป็นไปในองค์ของมรรคแปดซึ่งเราทราบดีว่า มรรคแปดนะไม่ได้เกิดบ่อยครั้งนะครับ มรรคแปดจะเกิดแค่สี่ครั้งเท่านั้น เกิดขึ้นครั้งแรก จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ย ข้ามจากปุถุชนไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคล นั่นก็คือ มรรคแปดจะเกิดขึ้นมีนิพพานเป็นอารมณ์เท่านั้น นะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นในก่อนในขณะที่ก่อนที่มรรคจะเกิดขึ้นเนี่ยประพฤติปฏิบัติมานะต้องมีมีการรู้นะรู้รูปรู้นามมามีการเจริญสติปัฏฐานมา วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นตามลำดับแล้วจึงมาแจ้งพระนิพพาน นะจึงมาแจ้งพระนิพพานเพราะฉะนั้นพอมาแจ้งพระนิพพานตรงนั้นเนี่ย นะ ตัวมรรคหรือตัวปฏิบัติหรือศีลสมาธิปัญญาในองค์มรรคเนี่ยนะ เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนก็มีรูปมีนามมาคือพูดง่ายๆว่าเป็นโลกียะเขาเรียกว่ามรรคโลกียะ สติปัฏฐานสี่ก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี นะศีลสมาธิปัญญาที่เป็นไปในสติปัฏฐานสี่ ศีลสมาธิปัญญาที่เป็นไปใน วิปัสสนาญาณนะครับยังเป็นโลกียะ ยังเป็นโลกียะ นะก็คือยังเป็นธรรมที่เป็นไปกับการแตกดับอยู่ นะแล้วก็อารมณ์ตัวนั้นเนี่ยอารมณ์ก็เป็นอารมณ์เป็นรูปนาม มีรูปมีนามเป็นอารมณ์ นะ แต่พอมามรรคประชุมกันมรรคสมังคีเกิดขึ้นเท่านั้นเอง นะทิ้งรูปนามครับ จิตใจเบนมารับนิพพานเป็นอารมณ์ นะมารับนิพพานเป็นอารมณ์พอมรรคจิตเกิดขึ้นปุ๊บ นะ ผลจิตเกิดต่อ ระหว่างมรรคจิตกับผลจิตจิตสองดวงนี้เท่านั้นที่ท่านเรียกว่าอากาลิโก เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าก็ดีญาติโยมที่เป็นชาวพุทธเราก็ดี เราชอบพูดกันว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าทำเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น ไม่ไม่ควรที่จะกล่าวอย่างนี้ นะทำเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น เพราะธรรมที่จะเกิดขึ้นว่าทำเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นธรรมนั้นต้องเป็น อากาลิโกก็คือมรรคจิตกับผลจิตเท่านั้นที่เกิดต่อกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมรรคเกิดปุ๊บนะผลจิตเกิดต่อเลย บุคคลนั้นเป็นพระอริยบุคคล นะเมื่อเป็นพระอริยบุคคลเสร็จปุ๊บ ภพชาติการเกิดของบุคคลนี้สั้นลงเลย สั้นลงขนาดไหน ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่เป็นปุถุชนนี่เนี่ยภพชาติเนี่ย ยังไม่รู้ ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด เนี่ย หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่พบหาจุดจบไม่เจอเกี่ยวกับการเกิด แต่พอเป็นพระอริยบุคคลหรือเป็นพระโสดาบันแล้วเท่านั้นภพชาติสั้นลงเหลือกี่ชาติครับพระอาจารย์
เหลือเจ็ดชาตินะฮะ
เหลือเจ็ดชาติ
ครับโสดาบัน
ทำไมจึงเหลือแค่เจ็ดชาติ เหลือมากกว่านั้นไม่ได้หรือน่าคิดเหมือนกันนะ อันนี้ฝากไว้ให้ท่านที่นั่งอยู่ตอบแทนครับนะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยนี่คือเกิดขึ้นครั้งแรกเป็น นะมรรคเกิดขึ้นครั้งแรกมีนิพพานครั้งแรก นะเป็น พระโสดาบัน แล้วบุคคลนี้ก็เจริญสติปัฏฐานไปต่อนะ เจริญสติปัฏฐานไปต่อไม่ใช่ว่าเป็นพระอริยบุคคลแล้วไม่ต้องเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่ เจริญสติปัฏฐานไปต่ออีก นะ พอเจริญสติปัฏฐานไปต่อตอนนี้ก็ ไปแจ้งนิพพานเป็นครั้งที่สอง แจ้งนิพพานครั้งที่สองก็เป็นพระอริยบุคคลคือเป็นพระสกทาคามี สกทาคามีหรือสกิทาคา นะ พอเป็นพระสกทาคามีเท่านั้นเอง นะสกิทาคาเท่านั้นเองบุคคลคนนี้เป็นยังไง ภพชาติสั้นลงอีกครับเห็นนิพพานครั้งที่สองภพชาติสั้นลงอีก นะ เกิดเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติครับ ส่วนเรื่องอบายภูมิไม่ต้องพูดถึงนะครับตั้งแต่เป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยบุคคลคนนี้จะปิดประตูอบายอย่างสิ้นเชิงครับ ด้วยปัญญาในโสดาปัตติมรรคนั่นแหละครับ นะที่ไปเห็นพระนิพพานนะจะปิดประตูอบายอย่างสิ้นเชิง แล้วเมื่อบุคคลนี้เป็นพระโสดาบันแล้ว บุคคลนี้จะไม่เป็นภาระกับการที่จะต้องคอยรักษาศีลห้าครับ ไม่เป็นภาระไม่เหมือนพวกเรา พวกเราต้องคอยรักษาคอยเว้นคอยสำรวมคอยอยู่เรื่อย นะเพราะอะไรเพราะของเราเนี่ยนะ นะ ยังเป็นปุถุชนกันอยู่ ส่วนท่านที่เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่เป็นพระโสดาบันขึ้นไปแล้วพอเป็นพระโสดาบันปุ๊บ ศีลห้าของบุคคลคนนี้จะบริบูรณ์เลยครับ จะบริบูรณ์เลยบริบูรณ์ด้วยปัญญาในโสดาปัตติมรรคที่ประหารอนุสัยกิเลสที่นำไปเกิดในอบายภูมิครับ
แสดงว่ากลับมาเป็นปุถุชนอีกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับไม่ถอยหลังครับ ไม่ถอยหลังเหมือนคนก้าวขึ้น บันไดเลื่อนครับก้าวขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บ นะพอก้าวขึ้นปั๊บเนี่ยมีแต่จะเลื่อนขึ้นนั่นเองไม่ถอยลง
ไม่ถอย
พระคุณเจ้าเคยเห็นบันไดเลื่อนอันไหนมันถอยลงไหมครับ ครับ พระโสดาบันเป็นพระสึกได้ไหมครับ
พระโสดาบันเป็นพระแล้วสึกได้ไหมไม่มีประวัตินะฮะ ไม่มีประวัติที่เป็นโสดาบันแล้วสึกเพราะว่าเป็นอจลศรัทธา เป็นอจลศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ย มั่นคงอย่างนั้น ก็ย่อมไม่ไม่ไม่หันลงสู่เพศฆราวาส นะครับแต่เป็นปุถุชนนี่แน่นอนนะสึกสึก บวชบวชอยู่นั่นแหละฮะแต่โสดาบันเนี่ยเฉพาะใน ประวัติที่ผ่านมายังไม่เจอนะครับถ้าหรือว่าใครเจอก็ช่วยบอกนะครับมีไหมฮะ ในประวัติ ก่อนๆนะนะครับแต่ไม่ไม่ใช่ว่าโสดาบันสมัยปัจจุบันนี่นะ แต่เอาสมัยพุทธกาลนี่เคยเห็นไหมพระโสดาบันสึกนี่ฮะ
ไอ้ปัจจุบันนี้ที่ที่สึกนั่น เป็นโสดาดันครับ โสบาดันโสดาดันครับ
ครับผม
แต่ถ้าโสดาบันจริงๆก็อย่างที่บอกแล้วว่าพอก้าวขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บเนี่ย นะมีแต่จะไปแต่ถ้าบวชแล้วนะครับ ท่านจะไม่หวนกลับมาเป็นเป็นฆราวาสอีกครับ นะ ดีไม่ดีเนี่ย คนที่เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสและส่วนมากใจของท่านเนี่ยนะครับ จะน้อมไปน้อมไปหาเรื่องของการบวช นะน้อมไปหาเรื่องของการบวชถ้าไม่บวชท่านก็จะนะ อยู่ประพฤติปฏิบัติของท่านต่อไปครับนะแต่ถ้าเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสนะก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น เป็นเป็น เป็นพระแล้วท่านก็จะไม่สึกนะครับ
แสดงว่ามรรคเนี่ยแต่ละมรรคแต่ละแต่ละมรรคเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เกิดบ่อยๆได้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ใช่ว่าเป็นพระโสดาบันแล้วต้องทำให้เป็นพระโสดาบันเกิดขึ้นบ่อยๆไม่ใช่ครับ
ไม่นะ โอ้
มรรคเกิดขึ้นแค่สี่ครั้งครับ
นะฮะ
ทำไมถึงเกิดขึ้นแค่สี่ครั้งเกิดมากกว่านั้นไม่ได้หรือ
โดยเฉพาะในอริยมรรคนี่ใช่ไหมฮะเนี่ยที่เขาถามก็ถามอริยมรรคครับมรรคมีองค์แปด
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นแล้วคบกันเนี่ยมรรคสมังคีแปดประการนี่คบกันเมื่อไหร่นี่ก็ อริยะบุคคลก็มีหวังแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าก็ถือว่าผ่านไปรอบฮะ
คำ คำว่ามรรคสมังคีในที่นั้นคือ นะองค์มรรคทั้งแปดนั่นนะ เกิดมาทำกิจอันเดียวกันทำหน้าที่อย่างเดียวกันนะ แล้วก็มีอารมณ์เดียวกันก็คือมีนิพพานเป็นอารมณ์
และก็มรรคนี้เป็นการงานทางใจใช่ไหมครับอาจารย์ เป็นการงานทางใจนะ
ครับผม
อ่าเป็นทางการงานทางใจเมื่อเป็นงานทางใจจะมีสิทธิ์ได้พูดกันไหมครับเนี่ย
อ๋อ
ขณะมรรคจิตเกิดขึ้นจะพูดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับเป็นการงานทางใจนะครับโดยเฉพาะ
ไม่ได้
นะครับ
เราอยากรู้ว่าการพูดเนี่ยการพูดแม้กระทั่งการกล่าวธรรมก็ดีเนี่ยว่ามันเสียขนาดไหนลองดูนะ เราลองปลีกออกไปอยู่คนเดียวดูครับ เราจะเห็นอานิสงส์ของการอยู่คนเดียวกับอานิสงส์ของการคลุกคลีเป็นคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่ามรรคแปดเนี่ยจะต้องพูดถ้าไม่พูดแล้วจะไม่เป็นสัมมาวาจา ก็เลยมีคำถามว่า เราเรียนศึกษาพุทธประวัติกันใช่ไหมครับ เจ้าชายสิทธัตถะ ตอนที่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีจากไป ตอนนั้นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่กับใครครับ มีใครอยู่ด้วยไหม ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีตอนที่เป็นพระอรหันต์ตอนที่เป็นพุทธเจ้า นะ ตอนนั้นถามว่าท่านได้กล่าวสัมมาวาจากับใครไหม ไม่ ไม่ได้กล่าวสัมมาวาจากับใครเลย นะเพราะฉะนั้นนี่สัมมาวาจาในองค์มรรคเนี่ย จึงเป็นวิรติสัมมาวาจาไม่ใช่กัตถาสัมมาวาจา นะครับเพราะสัมมาวาจามันมีกัตถาสัมมาวาจานะครับ ต้องกล่าวกัตถาสัมมาวาจานี้ต้องกล่าวกล่าวคำที่เป็นประโยชน์ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น นะครับส่วนวิรติสัมมาวาจาคือเว้นจากการพูดครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเวลาไปปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เจริญสติปัฏฐานนี่นะ ต้องไปอยู่คนเดียวไปกินคนเดียว อยู่คนเดียวกินคนเดียวท่านจะพูดกับใครครับ ไม่ได้พูดกับใคร ไม่ได้พูดกับใคร
แล้วก็ขอการนะอาจารย์ครับ
ครับ
ในขณะที่สัมมาวาจาที่เป็นองค์มรรคนี่เกิดขึ้นเนี่ยมันนานไหมครับอาจารย์
ครับ
นานพอที่จะต้องได้คุยกันจนรู้เรื่องรู้ราวไหมครับอาจารย์ มรรคนี่
<laughs>
มรรคในองค์แปดเนี่ย
ไม่เลยครับนะ
ไม่แล้วนะครับนะ
ครับ
แค่ครั้งเดียวดวงเดียวใช่ไหมครับเนี่ยครั้งเดียวแป๊บเดียว
แค่ครั้งเดียวครับ จึงบอกว่าเกิดขึ้นครั้งแรก
ครับ
นิพพานเกิดขึ้นครั้งแรกก็เป็นพระโสดาบันเกิดขึ้นครั้งที่สองก็เป็นพระสกิทาคาหรือพระสกทาคา เกิดขึ้นครั้งที่สามก็เป็นพระอนาคามี นะครับเกิดขึ้นครั้งที่สี่ก็กิเลสหมดครับ กิเลสหมดก็เป็นพระอรหันต์ นะคือไม่ไม่เกิดอีกการตายของบุคคลคนนี้ตายแล้วไม่เกิดอีก นะส่วนพระอริยบุคคล เบื้องต่ำสามนั่นนะการตายของพระอริยบุคคลเบื้องต่ำนั้นนะ การตายของท่านเหล่านั้นยังต้องเกิดอีกเพียงแต่ว่าจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิ นะครับแล้วก็ภพชาติการเกิดของท่านเหล่านี้ สั้น แล้วก็มีคติที่แน่นอนนะ อย่างเราเนี่ยปุถุชนนี่ยังคติไม่แน่นอนนะครับ นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะถ้ามีอะไรไม่กระจ่างก็ค่อยถามกันอีกทีหนึ่งนะครับ